อยู่ครับผม โอ้โห อยู่ครับอุ้ยตกปุ๊บซัดเลย ทุกคนวันนี้เรามาตกปลาในช่วงเย็นนะครับสองสามรอบที่ผ่านมาเรามาเช้ามืดเลยนะครับแต่ปลาไม่ค่อยกัดเลยอ่างเนี่ยสมัยก่อนที่ผมมาจะกัดในช่วงเย็นเดี๋ยวยังไงเราไปลุ้นกันนะครับว่าช่วงเย็นจะโดนกัดไหมส่วนเหยื่อที่ผมใช้นะครับผมจะใช้เป็นเหยื่อกบใบพัดจิ๋วนะครับ ตัวนี้ขนาดสามเซนน้ำหนักแปดกรัมนะครับทุกคนเหตุผลที่ผมใช้ตัวเล็กนะครับเพราะว่าจะลดความระแวงของปลาได้ค่อนข้างดีเลยนะ ปลาเดี๋ยวยังไงเราไปเลาะตีข้างฝั่งดู มาลุ้นกันว่าวันนี้จะโดนตัวใหญ่ไหม อยู่ครับผม โอ้โห จิ๋วๆเลยดูดเอานะครับตัวนี้ นี่นี่ยังไม่รู้สึกตัวเลย <laughs> ช้อนไส้ดีนะครับ หนึ่งแต้มครับทุกคน ทุกคนเราล่องมาไม่เท่าไหร่อะโดนกัดเลยตีประมาณสักสี่ห้าไม้เมื่อกี้เราเปิดคลิปต้นท้ายแล้วนะโอ้โห โอเคเดี๋ยวแต้มแรกเราขอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราไงเรามาสรุปยอดทีหลังนะครับ กัดช่วงเย็นจริงๆนะทุกคนแต้มแรกเราได้มาไวมากโอเคเก็บไว้ก่อน ถ้าโดดก็ปล่อยโดดไปนะ เล็กไปแต่ ผมไม่เป็นไรเพราะว่าเรามาตกไม่นานนะครับ ดูครับอุ้ยตกปุ๊บซัดเลย คนหนึ่งแต้ม อยู่ชิดฝั่งเลยตัวนี้ไซส์สวยด้วย โอเค หนึ่งแต้มทุกคน ก็เป็นกบจิ๋วนะครับของค่าย King Frog นะฮะตัวนี้สามเซนแปดกรัม เล็กๆเนี่ยกัดไม่ระแวงเลยเพราะตกน้ำอ่ะเขาจะตกน้ำเสียงไม่ค่อยดังนะครับเพราะด้วยน้ำหนักเหยื่อของเขานะครับเลยตกน้ำไม่ค่อยเสียงดังนะครับพอตกซัดเลยโอเคตัวนี้ไซส์มีสักเจ็ดขีดได้อยู่นะเนี่ย ผมขอถ่ายรูปก่อน บอกเลยว่าตอนเย็นนี่กัดดุเดือด ไม่น่าไปตื่นเช้ามันตกปลาเลย ตามมา อุ้ย ใกล้ไปมันสับไม่ได้ทุกคน <laughs> ไม่เป็นไร รู้ว่ายามเย็นกัดดีก็พอแหละ ไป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 ลุยต่อ ไปทุกคนกลับบ้านกันเถอะ มืดแล้ว นี่ได้แค่สองตัวนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาลองใหม่โอ้ พายได้แค่ครึ่งอ่างครับ ส่วนโซนนู้นไม่ได้ไปเลย มืดแล้ว ไวมาก อย่างว่าเวลาปลาช่อนเราต้องตีเนียนๆครับ แบบรีบๆตีมันไม่ได้ครับ กลับก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเรามาใหม่